วันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปโรงแรมฟู่เลอร์จิ๋วโจว อินเตอร์เนชั่นแนล เมืองเหมียนหยาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายเฉาลี่จวิน เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยาง เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานความช่วยเหลือมณฑลเสฉวน และเมืองเหมียนหยางมาโดยตลอด เสด็จพระราชดำเนินเยือนเสฉวนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 มีโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ระหว่างโรงเรียนจิตรลดากับโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร ดำเนินไปได้ด้วยดี มีการแลกเปลี่ยนและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างใกล้ชิด เป็นโครงการที่ดี เป็นตัวอย่างการใช้การศึกษาและเยาวชน ส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน สร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนสองฝ่ายโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยางตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย
ด้วยทรงคำนึงถึงความห่วงใยอย่างอบอุ่นของใต้ฝ่าละอองพระบาท โรงเรียนประถมศึกษาเหมีย
เวลา 13:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร นายหวังเสี่ยวซง รองนายกเทศมนตรีเมืองเหมียนหยาง และนายเถียงหยง ผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร พร้อมด้วยครูและนักเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนอำเภอเป่ยชวน เมืองเหมียนหยาง เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2552 ทอดพระเนตรสภาพบ้านเมือง โรงเรียนสถานพยาบาลหักพังเพราะแผ่นดินไหว เด็กไม่มีที่เรียน จึงมีพระราชดำริที่จะช่วยเหลือให้เด็กๆมีที่เรียน พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และมีพระราชดำริให้ก่อสร้างโรงเรียนให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้นักเรียนที่เดือดร้อนมีที่เรียนเร็วที่สุดการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเวลาเพียง 6 เดือน ด้วยความร่วมมือของทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีน รัฐบาลเมืองเหมียนหยาง และคณะครู ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จึงขอพระราชทานพระราชานุญาตตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธร ให้จารึกไว้ในประวัติความสัมพันธ์อันยาวนานของจีนกับไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2553 และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนแล้วในปี 2554 และปี 2561 ทอดพระเนตรเห็นโรงเรียนสวยงามและเจริญขึ้นมาก พระราชทานพระราโชวาทในฐานะผู้ใหญ่ ให้นักเรียนขยันเรียน รู้จักสังเกต มีน้ำใจต่อผู้อื่น
女士们、先生们，老师、家长、小朋友，大家好。ก็ขอให้วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวจะมาหลายครั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่ว่าเกิดมีโรคระบาดจึงมาไม่ได้ พอมาได้ก็คิดเตรียมตัวมาที่นี่ทันที เพราะคิดถึงทุกๆคน การที่ทางเด็กๆที่โรงเรียนนี้และที่โรงเรียนจิตรลดาได้มาร่วมมือกัน ได้มาพบปะรู้จักกันนั้นเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เพราะเด็กเด็กนี่ถ้าได้รู้จักกันเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ต่อไปในอนาคตเมื่อเติบโตขึ้นก็จะได้พึ่งพาอาศัยกัน และมีซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในชีวิต ครั้งนี้ก็ขอว่าให้ความคิดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นคำที่คุณย่าจะกล่าวกับเด็กๆ คือเด็กทุกคนถ้ารักความก้าวหน้าก็ต้องมีความขยันขันแข็งใฝ่รู้ แล้วเธอก็ต้องตั้งใจช่างจะเป็นสังเกตรู้จักสังเกตและมีน้ำใจต่อผู้อื่น สี่อย่างนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านที่มาในที่นี้มีความสุขมีความแข็งแรงทั้งกายและใจคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกประการ
โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรเป็นโรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เปิดสอนวิชาภาษาไทยปัจจุบันจะสอนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาบังคับในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และสอนวิชาภาษาไทยนอกเวลาเรียนให้ผู้ที่สนใจเรียนภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนไทยเป็นห้องนิทรรศการพระราชประวัติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีมุมอ่านหนังสือภาษาไทยและจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนออนไลน์ระหว่างจีนไทยและมีห้องเรียนภาษาไทย1ห้องปัจจุบันมีนักเรียนเรียนภาษาไทยประมาณ852คน โอกาสนี้ทรงพระอักษรพู่กันจีนว่าอี้ฉี่เชียงเว่ยหลายมีความหมายว่าร่วมกันมุ่งสู่อนาคตพระราชทานโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซียรินธร ในปี 2554 โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซียรินธรและโรงเรียนจิตรลดาลงนามใน MOU เรื่องการแลกเปลี่ยนนักเรียนให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้นักเรียนทั้งสองโรงเรียนได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของกันและกันนักเรียนเหล่านี้จะเป็นยุวทูตช่วยสานสัมพันธ์อันดีระหว่างเยาวชนไทยจีนให้แน่นแฟ้นรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปในอนาคตเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนอย่างรากลงในสังคมของทั้งสองประเทศตลอดไป ในอนาคตโรงเรียนมุ่งที่จะพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่ภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในวันสำคัญต่างๆเพื่อเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพและสร้างอนาคตไปด้วยกัน เวลา 19:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมเดอะริสคาตันเฉิงตูพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวนเฉียงผู้ว่าราชการมณฑลเสฉวนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครเฉิงตูมณฑลเสฉวนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเหมียนหยางมณฑลเสฉวนทำให้ทราบว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วต้องช่วยกันหลายด้าน การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญจึงทรงทำก่อน ส่วนที่ได้เพิ่มคือเยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้รู้จักกัน สนิทกัน ช่วยเหลือเจือจุนกัน แผ่ไปถึงผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องด้วย เป็นการสร้างสะพานทางวัฒนธรรม เกื้อกูลกันและสร้างอนาคตไปด้วยกัน การสร้างโรงเรียนไม่ได้เป็นเพียงสถานที่หรือสิ่งก่อสร้างไม่มีชีวิต แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มีชีวิตด้วยการศึกษา การส่งนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ความคิด โรงเรียนจึงเป็นแหล่งเพาะคน รวมคนให้มีความรู้มีคุณธรรม ประชาชนจะมีคุณภาพก็ด้วยการศึกษา การเรียนการศึกษาให้ดีต้องตั้งใจเรียนรู้ รู้จักสังเกต รู้จักจัดเวลา จึงจะมีบุคลากรที่มีความรู้ มีคุณธรรม มีความคิดที่ดีงามก้าวหน้าไปพัฒนาประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน